ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีตุลประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับนะก่อนอื่นก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามและตอนนี้ก็ร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนรายการช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็จะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างนี้เลยนะครับนะเอาละเรามาดูกันนะครับนะชาวราศีตุลนะจะมีดาวประจำตัวก็คือดาวพระศุกร์นี่นะท่านเป็นเจ้าเรือนสองเรือนนะก็คือในราศีตุลเราจะเรียกว่าตนุนะครับในราศีพฤษภเราจะเรียกว่าภพมรณะนะตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเลยนะฮะว่าท่านอยู่ในภพเรือนที่ดีอยู่ในราศีธนูแล้วตัวเองเนี่ยได้ตำแหน่งมหาจักรและยังได้ตำแหน่งอีกหนึ่งตำแหน่งคือตำแหน่งอุดมเกณฑ์นะครับก็แปลว่ามีความอุดมสมบูรณ์ตัวเราเองอุดมสมบูรณ์นะฮะเกี่ยวเรื่องของการติดต่อประชาสัมพันธ์การเข้าหาผู้คนนะครับนะก็เขาเรียกว่าเราอะวิ่งเข้าหาสังคมเพื่อทำให้ก่อเกิดเงินก่อเกิดรายได้เกิดความเจริญก้าวหน้าก็ต้องบอกว่าชาวราศีตุลเดือนนี้นี่เจริญก้าวหน้ามากๆเลยเพราะว่าเดี๋ยวดาวอังคารทับลักอีกหืมการเงินทับตัวนี่รวยไม่จืดเลยนะครับก็ต้องบอกว่าชาวราศีตุลในช่วงของเดือนนี้นะครับเดือนพฤศจิกายนนี้เฮงพอสมควรเลยนะครับเอาละ ตนุรักเราวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนสังคมให้ถูกโฉลกเราก็ต้องทำอะไรเกี่ยวเรื่องของสังคมออนไลน์ทำอะไรก็ได้ให้เขารู้ว่าเราทำอะไรขายอะไรเรามีความสามารถอะไรมีศักยภาพเรื่องอะไรจะทำให้เกิดอุดมเกณฑ์ก็คืออุดมสมบูรณ์เจริญก้าวหน้าดาวพระศุกร์โยกหน้าได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์อีก ชาวราศีตุลนี่แบบว่าช่วงนี้นี่โดดเด่นมากก็จะเป็นอะไรที่ได้รับการตอบรับจากจากผู้คนนะและดาวพระศุกร์เองเนี่ยโยกหน้าเป็นสามแก่ลัคนาเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นดวงอุดมเกณฑ์เออเป็นดวงปทุมเกณฑ์ปทุมก็แปลว่าดอกบัวนะเป็นเกณฑ์ของความหอมหวนนะก็ต้องบอกว่าตอนนี้ยกให้เขาเลยชาวราศีตุลเนี่ยจะโดดเด่นมากนะครับยิ่งเป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นคนที่มีคนรู้จักมากจะยิ่งโด่งดังเข้าไปใหญ่เลยนะก็ถือว่าดีนะบางคนทำการค้าขายออนไลน์ลักษณะต่างๆก็จะมีลูกค้าเยอะนะแล้วก็ได้ใจคนนะครับนะก็ต้องบอกว่า ดีมากๆนะแต่ว่าอย่าเป็นกาลกินีนะถ้าเป็นกาลกินีมันก็จะ drop drop ลงนิดนึงนะถ้าดาวพระศุกร์เป็นกาลกินีจะยุ่งๆหน่อยนะครับ เอาละนะในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสามนะเราจะเข้าทลิโทแห่งฤกษ์ก็เป็นฤกษ์ขอนะคุณจะทำอะไรคุณก็ต้องมีการอขอเขาหรือมีการนำเสนอสิ่งที่เราอยากจะได้เขาเรียกว่ามีการแลกเปลี่ยนมีการพูดจาพูดคุยอะไรเงี้ยถึงจะถูกโฉลกนะวันที่สิบสี่ถึงวันที่ยี่สิบหกเนี่ยเราจะให้เข้ามาหัตถโนแห่งฤกษ์อันนี้เป็นฤกษ์ดีแล้วจะเป็นฤกษ์เนื้อหอมไปทำอะไรก็จะได้รับการสนับสนุนราบรื่นทำอะไรก็เจริญก้าวหน้าโหวันนี้ดีมากนะวันที่ยี่สิบเจ็ดจนถึงสิ้นเดือนเลยเราจะเข้าโจโลฤกษ์ช่วงนั้นจะเป็นฤกษ์ของการต่อสู้แข่งขันนิดนึงนะครับเอาละในช่วงที่ต้องระมัดระวังจะเป็นในช่วงของวันที่สี่ถึงวัน ที่หกจะเป็นนวังพิษนาคช่วงนั้นก็ระวังเกี่ยวเรื่องของสุขภาพที่มีสาเหตุมาจากน้ำนะก็พยายามจะเดินตากฝนนะแล้วก็เป็นวงเป็นหวัดอะไรอย่างนี้ต้องระมัดระวังไว้ นิดนึงเพราะว่ามีสาเหตุมาจากน้ำก็ประมาณนี้อะไรก็แล้วแต่ที่เกิดน้ำในร่างกายก็ได้นะน้ำเลือดน้ำหนองเอ่ออะไรที่เป็นน้ำเนี่ยก็ต้องระมัดระวังกรดไหลย้อยเออไหลย้อนนะครับก็ก็ระมัดระวังประมาณนี้นะครับนะและในช่วงเวลาดังกล่าวก็ระวังเกี่ยวเรื่องของการเดินทางนิดนึงพบในเรือนสหชาติเนี่ยก็เกี่ยวเรื่องของการเดินทางด้วยนะครับที่ที่อาจจะพวกลื่นเลื่อนอะไรประมาณนี้นะครับนะเอาล่ะจุดที่ให้คุณอีกโอ้โหช่วงวันที่สิบถึงวันที่สิบสามเข้านวางปลูกเอกวันที่ยี่สิบสามถึงวันที่ยี่สิบหกก็เข้านวางปลูกเอกเนี่ยก็จะเป็นสองช่วงก็คือชาวราศีตุลเนี่ยดาวเดินค่อนข้างดีเข้าฤกษ์ดีอะไรดีเนี่ยก็ทำอะไรก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จสูงก็ขอให้นึกเสมอเลยว่าเราจะหาผลประโยชน์จากคนหมู่มากจากคนอื่นนะครับได้เป็นอย่างดีแล้วก็ต้องบอกว่าโอ้โหสวยงามมาก นะอ่ะอีกเรือนหนึ่งอีกเรือนหนึ่งดาวเจ้าเรือนมรณะมรณะสหชะก็เรื่องของการเดินทางอะไรก็ต้องระมัดระวังนะเวลาขึ้นรถขึ้นลาสวดมนต์ไหว้พระก็ คือเวลาขึ้นรถขับพวงมาลัยเนี่ยนะตั้งนะโมสามจบแล้วท่องคาถาท้าวเวสสุวรรณนะครับในช่องผมเนี่ยสามจบแค่หนึ่งนาทีกับอีกห้าสิบห้าวิเองนะก็ท่องท่องได้เลยอันนี้คือเวลาเดินทางอะไรไปไหนเนี่ยให้ท่านท้าวเวสสุวรรณท่านช่วยเนี่ยก็จะทำให้เราแคล้วคลาดจากเรื่องของอันตรายต่างๆอันนี้ถือว่าถือว่าดีนะก็ก็ก็ป้องกันไว้ทีนี้คำว่ามรณะไปสหชาก็ระวังเกี่ยวเรื่องของเพื่อนฝูงสังคมคนหมู่มากพยายามพยายามอย่าไปเม้มหรือไปแสดงความคิดเห็นหรือหรือบางคนไลฟ์สดแล้วโหด่ากระเจิงอย่างนี้ก็ไม่ได้นะ มันจะทำให้วาสนาเราดับเหมือนกันนะก็พูดดีๆปิยวาจาพูดเพราะๆมีความจริงใจอะไรเงี้ยจะให้คุณกับดวงชะตา มรณะสหชามันแปลว่าการผิดใจกันสำหรับคนที่สนิทชิดเชื้อนะในกรณีที่ดาวพระศุกร์เป็นการณีการกินีจะเป็นลักษณะประมาณถ้าไม่เป็นการกินีก็จะไม่เป็นไรนะครับนะก็ให้ระวังไว้แค่นี้นะครับเอาละต่อไปเรามาดูเรือน เอ่อเรือนโชคลาภนิดนึงโอ้โหอันนี้ต้องบอกว่าชาวราศีตุลที่ผมว่าโอ้เข้าแท่นอภิมหาร่ำรวยเลยนะในเดือนตุลาเนี่ยดาวเดินดีมากๆเลยอ่ะบอกได้เลยเนี่ยสวยงามนะดาวพระพาวพระอาทิตย์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ ลาภะทับลัคนาโอ้โหเนี่ยแปลว่าลาภะก็แปลว่าสิ่งที่ปรารถนาโชคลาภงานสองงานสามสิ่งที่ดีงามได้อะไรมาแบบฟุกๆนะนะลาภะทับลักนี่ ทับลักก็เกือบสองอาทิตย์เลยนะหนึ่งถึงสิบหกเลยนะ วันที่หนึ่งถึงวันที่หกเนี่ยเข้าเทวีฤกษ์อ่าวันที่เจ็ดถึงวันที่สิบหกเนี่ยเขาจะเพชฌฆาตฤกษ์ก็ระมัดระวังนิดนึงเกี่ยวเรื่องของการตัดสินใจอะไรที่ไม่เกี่ยวเรื่องของรายได้รับผล นะให้รอบคอบนิดนึงก็จะไม่มีปัญหาหนึ่งถึงสามเข้านวังพิษครุฑ อ่ะระวังนิดนึงนะครับนะไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฤกษ์ไม่ดีนะวันที่สี่ถึงวันที่หกนี้เข้านวังผูกเอกคิดอ่านการอะไรช่วงนี้จะให้ผลเกี่ยวเรื่องของลาภผลอะไรต่างๆจะเป็นการดี ลาภะทับลักษณ์นี่ก็ตามชื่อเลยประสบผลสำเร็จนะครับเอ่อลงทุนอะไรก็ซื้อน้อยนะได้กำไรมากหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะแล้วดาวพระอาทิตย์มาทับลักษณ์ชาวราศีตุลได้ตำแหน่งด้วยนะเขาเรียกว่าได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์นะถ้ามีดาวพระอาทิตย์ดาวพฤหัสหรือดาวพระเสาร์เนี่ยทับลักษณ์ในราศีประเภทนรเกณฑ์นะครับก็จะได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์ครับอีกโอ้โหลาภะเป็นองค์เกณฑ์นี่ก็บอกว่าเฮงอภิมหาเฮงแล้วนะจับหยิบจับอะไรก็รุ่งเรืองนะรุ่งเลิศสวยงามมากๆเลยนะครับนะสำหรับชาวราศีตุลเป็นอีกหนึ่งราศีที่น่าอิจฉามากนะครับนะและจะน่าอิจฉาหนักเข้าไปอีกนะครับเนี่ยตอนดาวอังคารทับลักษณ์เนี่ยนะครับอ่ะเรามาดูกันต่อต่อไปลาภะมากระดุมพระในราศีพิจิกหลังจากวันที่สิบเจ็ด นะครับ เวลาตีสองสี่สิบเอ็ดนะ วันที่สิบเจ็ดถึงวันที่ยี่สิบเข้าเพชฌฆาตฤกษ์นะก็เกี่ยวเรื่องตัดสินใจเกี่ยวเรื่องของรายได้การเงินการทองก็คิดพิจารณาให้รอบคอบนะครับนะเพราะเป็นเรื่องค่อนข้างที่จะเด็ดขาดพอเด็ดขาดปุ๊บบางครั้งมันขาดอาจจะขาดความรอบคอบก็ให้ระวังมันระวังไว้นิดนึงนะวันที่ยี่สิบเอ็ดจนถึงวันที่สามสิบเราจะเข้าราชาฤกษ์ช่วงนั้นนะติดต่อประสานงานอะไรลักษณะต่างๆค่อนข้างที่จะราบรื่นและก็จะให้คุณกับดวงชะตานะฮะลาภะกระดุมพระแปลว่าลาภะแปลว่าโชคลาภโชคลาภที่เกี่ยวเรื่องของรายได้โชคลาภเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองสิ่งที่เสาะแสวงหานะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองโหเกี่ยวเรื่องของการเงินดีหมดให้ the best เลยนะอภิมหาร่ำรวยกันเลยทีเดียวนะสำหรับชาวราศีตุลนะถือว่าดีงามครับนะเอาละต่อไปนะอันเนี้ยดาวอังคารเนี่ยดีมากเลย เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองนะครับนะ การเงินทับรักโอ้โห นะดาวเจ้าเรือนการเงินทับลัคนาก็แสดงว่านะครับเป็นตัวเองเป็นเหมือนแม่เหล็กนะดึงดูดมีความสามารถอะไรมีศักยภาพอะไรขายอะไรนะจะได้รับการตอบรับคนก็จะแวะเวียนเข้ามาหานะครับโอ้โหถือว่าดีมากนะก็ต้องบอกว่าดีมากเลยนะกระดุมพระ ทับลัคนาก็จะเป็นคนโชคดีเกี่ยวเรื่องของการเงินก็ไม่มีอะไรที่จะอธิบายได้แล้วนะก็แค่ลาภะมากระดุมพระกระดุมพระทับลักนี่ก็จบแล้วนะถ้าดวงเดิมใครเป็นเดิมอย่างนี้นะเกิดมาเป็นอย่างนี้นะก็บอกได้เลยเป็นดวงเศรษฐีเป็นดวงเศรษฐีเป็นดวงร่ำรวยเจริญก้าวหน้านะอันนี้ก็ดีงามนะเอาละในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบแปดเป็นเทวีฤกษ์ด้วยก็จะได้อะไรมาแบบง่ายๆมีคนเอาเงินเอาทองมาให้แบบง่ายๆนะครับหรือเราไปติดต่อประสานงานหรือเราไปทำอะไรยังไงก็แล้วแต่มักที่จะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะอันนี้ถือว่าดีวันที่สิบเก้าจนถึงวันที่สามสิบเราจะเข้าเพชฌฆาตแห่งฤกษ์อ่ะช่วงนี้ก็เป็นเรื่องของการตัดสินใจนิดนึงนะวันที่เก้าถึงวันที่สิบสี่เราจะเข้านวังพิษครุฑอ่ะก็อาจจะเสียหายเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองนิดนึงในช่วงเวลาดังกล่าวนะวันที่สิบห้าถึงวันที่สิบแปดจะเข้านวังผูกเอกอ่ะช่วงนี้จะมีโชคมีลาภและอาจจะมีถูกหวยรวยเบอร์แล้ว อาจจะอาจจะมีโชคก็ถ้าจะเล่นก็เล่นอ่ะเบอร์เบอร์แฟนอ่าชาวราศีตุลเล่นเบอร์แฟนเลยนะอายุแฟนปีเกิดแฟน นะอันนี้ก็จะจะจะให้คุณกับดวงชะตานะครับเพราะว่า ดาวปัตตนิทับลักษณ์นะถึงรักเราก็เล่นนั่นแหละอายุแฟนนะหรือวันเกิดปีเกิดแฟนเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะถูกโชคลาภนะแล้วก็ซื้อในช่วงวันที่สิบห้าถึงวันที่เนี่ยซื้อก่อนสักหนึ่งวันนะวันที่สิบห้าก็จะก็ก็จะเฮงแล้วเพราะตอนนั้นเข้านวางปลูกเองนะครับนะอ่ะต่อไปเรือนหนึ่ง ดาวเจ้าเรือนคู่ครองคู่ครองทับลักษณ์อ่านะปัตตนิทับลัคนาถ้าไม่เป็นกาลกินีก็จะไม่มีปัญหาก็จะมีคนแวะเวียนเข้ามาหาแต่ถ้าเป็นกาลกินีคุณจะปวดหัวนิดนึงนะถ้าบังเอิญดาวอังคารปีนี้คุณเป็นกาลกินีคุณจะเจอแฟนแบบจุกจิกจุกจิกเนี่ยเอาแต่ใจตัวเองทำแต่เรื่องให้ปวดหัวแต่ถ้าเป็นเดชศรีมนตรีเนี่ยเอาใจคุณทุกอย่างเลยล่ะ <laughs> นะไปติดต่อประชาสัมพันธ์อะไรยังไงก็ได้รับการสนับสนุนราบรื่นอ่านะถือว่าดีคนไม่มีแฟนนะเป็นโสดเนี่ยก็จะมีเกณฑ์ที่จะเนื้อหอมมีคนแวะเวียนเข้ามาขายขนมจีบอ่านะครับก็ถือว่าโอเคแล้วมานี่มาพร้อมเงินด้วยนะมีเงินมีทองมีอะไรมาให้คุณด้วยนะนะครับเพราะดาวอังคารเข้ามาจากเจ้าเรือนการเงินก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ชาวราศีตุลเนี่ยแฮปปี้สุดๆนะครับแล้วตอนนี้จะเป็นอะไรที่เอ่อไปไหนมาไหนก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีเนื้อหอมอ่ะเดินไปเนี่ยโหสายตาเยิ้มเลยนะครับก็ถือว่าดีนะถือว่าดีนะครับนะเอาละต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อดาวพระพุธ ดาวพระพุธเองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนความสำเร็จนะครับและท่านก็เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศเอาดาวเจ้าเรือนความสำเร็จก่อนนะดาวเจ้าเรือนความสำเร็จทับลัคนาอีก เฮ้ยผมว่าชาวราศีตุลนี่แบบโอ้โห อะไรมันจะเฮงขนาดนี้นะสุภาพทับลักษณ์ก็แปลว่าคนอุปถัมภ์ค้ำจุนมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยสนับสนุนเกี่ยวเรื่องของรายได้ลาภผลเกี่ยวเรื่องของการเงินเกี่ยวเรื่องของคู่ครองโอ้โหช่วยหมดเลยเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่นะถ้าไปสู่ขาเออไปสู่ขอใครอะไรยังไงในช่วงนี้เนี่ยเผลอๆนี่ไม่ต้องเสียสินสอดด้วยนะ <laughs> ผู้หลักผู้ใหญ่ออกให้หมดก็มีเหมือนกันนะเออก็เป็นช่วงที่เอ่อตัวของคุณเองเนี่ยเป็นช่วงที่เนื้อหอมเป็นช่วงที่ประสบผลสำเร็จในชีวิตค่อนข้างจะสูงในหลายๆอย่างเป็นจุดที่เดินดาวในเดินดีมากสำหรับชาวราศีโอ้โหชาวราศีตุลนี่โอ้โหอภิมหาเฮงเลยนะตัวพระทับลักษณ์ก็สวดมนต์ไหว้พระนิดนึงนะครับนะอยากได้อะไรยังไงก็สวดตามนั้นเลยนะชอบเงินชอบทองก็สวดคาถาเงินล้านชอบความสำเร็จก็หาพระมหาจักรพรรดินะชอบอะไรสิ่งดีงามอะไรต่างๆก็นั่นแหละท่องไปตามนั้นก็จะเกิดความสำเร็จเจริญก้าวหน้าก้าวหน้าสุภาพแปลว่าความสำเร็จแปลว่าคนอุปถัมภ์ค้ำจุนแปลว่าคนช่วยเหลือพอมาทับลัคนาตำแหน่งทับลัคนายังได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์อีกนะ โอ้ยอุดมเกณฑ์เยอะจังเลยนะสำหรับชาวราศีตุลนี่ถือว่าดีมากๆเลยนะครับนะทำนายไปแล้วก็สุดๆนะดีมากๆเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะย้ายไปย้ายไปวันเดียวกับดาวพระอาทิตย์นั่นแหละวันที่สิบเจ็ด นะครับเวลา สิบห้านาฬิกานะสิบห้านาทีนะครับวันที่สิบเจ็ดถึงสิบแปดนี้เข้าเพชฌฆาตฤกษ์นะอาจจะดุดุหน่อยนะวันที่สิบเก้าถึงยี่สิบหกเนี่ยเราจะเข้าราชาฤกษ์ช่วงนี้จะเนื้อหอมนะทำอะไรก็ค่อนข้างที่จะสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการเงินนะมีคนช่วยเหลือเรื่องของการเงินถ้าจะติดต่ออะไรยังไงเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองรายได้ในช่วงนี้ให้คุณวันที่ยี่สิบเจ็ดถึงวันที่สามสิบหาโอกาสไปทำบุญนิดนึงนะครับเพราะเข้าสมณโลกมันจะทำให้การเงินการทองเรามั่นคงขึ้นดีวันที่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหกก็เข้านวางปู่เอกก็จะเป็นช่วงที่เฮงเลยกับดวงชะตานะเรื่องสุภะกระดุมพระก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเกี่ยวเรื่องของลาภผลรายได้ความเจริญก้าวหน้าอันนี้ก็ถือว่าดีเลยนะครับนะนะครับอ่ะอีกเรือนนึงนะครับดาวเจ้าเรือนวินาศวินาศทับรักถ้าไม่เป็นกาลกินีก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นกาลกินีเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนิดนึงมันจะมีเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเข้ามาให้ปวดหัวสิ่งที่คาดไม่คิดสิ่งที่ไม่คาดฝันนะในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สามเนี่ยนะครับเข้าเทสาตีก็ไม่ค่อยให้คุณเท่าไหร่นะช่วงวันที่สี่ถึงวันที่สิบเอ็ดเนี่ยไม่เป็นไรเพราะเข้าเทวีฤกษ์นะจุดที่ต้องระมัดระวังก็วันที่สิบสองถึงวันที่สิบหกเนี่ยเข้าเพชฌฆาตฤกษ์เวลาจะเจอแบบไม่คาดฝันจะเป็นในช่วงนี้แล้วจุดระวังหนักๆเป็นวันที่แปดถึงวันที่เก้าเราจะเข้านวางพิครุฑอันนี้ต้องระมัดระวัง นะสิบถึงสิบเอ็ดเข้านวางปู่เอกอันนี้ให้คุณกับดวงชะตานะก็วินาศเวลาวินาศทับลักษณ์เนี่ยก็ก็เขาเรียกว่าอย่าประมาทนะทำอะไรก็อย่าประมาทให้ให้รอบคอบในในหลายๆส่วนนะครับนะนะแต่ถ้าเกิดไม่เป็นกาลกินีก็ไม่เป็นไรหรอกก็แปลว่าได้รับการสนับสนุนผลักดันเบื้องหลังลับๆอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นกาลกินีก็ต้องระวังระวังอย่างที่ผมว่า หลังจากที่ย้ายเข้ามาในราศีพิจิกก็เขาเรียกว่าวินาศวิ่งเข้ามาอยู่ในเรือนการเงินก็อาจจะมีเหตุเกี่ยวเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยเกี่ยวเรื่องของการเงินรายได้อะไรประมาณนี้นะก็ต้องระมัดระวังถ้าเป็นกาลกินีจะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าเป็นเดชศรีมนตรีก็ไม่เป็นไรก็จะให้คุณมากกว่าให้โทษนะแต่ก็ระวังหน่อยแล้วกันเนาะเพราะเพราะว่าคนทั่วไปก็ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นกาลกินีหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็เราก็ดูตามดวงดาวไปนะครับนะว่าเออวินาศกระดุมพระก็มีเหตุที่จะเสียเงินเกี่ยวเรื่องของวินาศนะครับอะไรประมาณนี้นะเอาละต่อไปเรามาดูกันต่อดาวพฤหัสบดีนะ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนสหชะนะครับและเป็นดาวเจ้าเรือนอริ สหชะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของพันธุก็จะเป็นช่วงที่เราสนิทสนมกับคน ค่อนข้างที่จะจริงใจนะก็ถือว่าถูกโฉลกแหละเพราะว่าตัวเราเองวิ่งเข้าไปเรือนสหชะแล้วแล้วเจ้าเรือนเนี่ยไปดีนะก็ไปอยู่ในเรือนของพันธุก็ช่วงเนี้ยคบหาใครยังไงช่วงนี้จะจริงใจนิดนึงแล้วเราก็จะได้คนที่ดีมีศักยภาพก็ ไม่เอาเปรียบความรู้สึกต่อกันนี่ถือว่าดีมากหลังจากนั้นวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนปุตตะเขาเรียกว่าพันธุวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของ ปุตตะก็แปลว่า หลักขอโทษทีนะสหชะสหชะสหชะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของปุตตะนะสหชะก็แปลว่าเพื่อนฝูงสังคมปุตตะก็แปลว่าบริวารนะช่วงนี้เราอาจจะสนิทกับผู้ใต้บังคับบัญชานิดนึงเราอาจจะมีการเทรนงานมีการร่วมงานกับผู้ใต้บังคับบัญชาหรือผู้ที่มีอาวุโสน้อยกว่า นะก็ก็มีอะไรก็ปรึกษาหารือกันก็ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เราเราอ่อนน้อมถ่อมตัวนิดนึงนะครับแล้วก็จะเป็นช่วงที่เราเนี่ยได้ใจจากผู้ใต้บังคับบัญชาก็ถือว่าโอเคนะผมก็มองว่าดีมันมีความเป็นกันเองอะไรประมาณนี้จะให้คุณกับดวงชะตานะแล้วช่วงนี้เราก็จะจริงใจกับคนหลายๆคนแล้วก็จะสนิทสนมกับผู้ใต้บังคับบัญชาบุตรหลานคนสนิทคนใกล้ชิดอะไรประมาณนี้นะครับนะอีกเรือนนึงเป็นดาวเจ้าเรือนอริอริวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนปุตตะคำว่าอริปุตตะก็อาจจะไปยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะเกี่ยวเรื่องของลูกหลานบุตรบริวารอะไรนิดนึงถ้าเป็นกาลกินีมันถึงจะเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นแต่ถ้าไม่เป็นกาลกินีมันแปลว่าการทำความเข้าใจกันนะมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันในลักษณะต่างๆนะผมก็ถือว่าโอเคนะไม่ได้เสียหายอะไรนะดาวพฤหัสอยู่ในภพที่ห้าก็ตีโกนถึงลัคนาเนี่ยก็ในเรื่องของสตรงสติอะไรช่วงนี้เราก็จะแหลมคมนิดนึงนะเขาเรียกว่าดาวคล้ายๆกับดาวพฤหัสเนี่ยส่งกระแสถึงลัคนาก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตานะเอาละต่อไปเรามาดูกันต่อดาวพระเสาร์ ดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุเนี่ยชาวราศีตุลเนี่ยก็จะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์ต่างๆนะเกี่ยวเรื่องของที่ดินเกี่ยวเรื่องของเอ่อบ้านให้เช่าทำเกี่ยวเรื่องของอสังหา ลักษณะต่างๆก็จะให้คุณกับดวงชะตาก็คืออะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องของพันธุก็คือสิ่งแวดล้อมรอบตัวเนี่ยนะจะทำให้ก่อเกิดเงินก่อเกิดทองก่อเกิดรายได้นะบางคนเองก็มีญาติมีพี่น้องก็ประสบผลสำเร็จในสายงานสายอาชีพของตัวเองนะมีให้เรื่องเอ่อชื่นอกชื่นใจแล้วเราก็พึ่งพาอาศัยกันได้นะหรือไม่ตัวเราเองเนี่ยก็มีช่องทางลู่ทางในเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวก่อร่างสร้างบริษัททำนู่นทำนี่ให้ประสบผลสำเร็จนะช่วงนี้ถือว่าเดินดีเลยถ้าไม่เป็นกาลกินีเนี่ยชาวราศีตุลค่อนข้างที่จะ โอ้เป็นเป็นเป็นหนึ่งในราศีที่แบบ มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จสูงอ่ะและดาวพระเสาร์อยู่ยาวถึงปีหกหกเนี่ย นะก็ต้องบอกว่า โดดเด่นนะและชาวราศีตุลในช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะก่อร่างสร้างตัวแต่งงานกันเยอะนะ <laughs> ช่วงเดือนนี้ดูแลสาวราศีตุลเนี่ยเพราะอะไรเพราะปัตตานีทับลักพันธุเป็นเกษตรเนี่ยมันจะไม่มีครอบครัวได้ยังไงนะมันก็มีเกณฑ์ที่มันจะมีเอ่อพวกครอบครัวแต่งงานหรือมีรักนะหรือได้รับการยินยอมชอบกับคนในครอบครัวอะไรประมาณนี้นะก็ถือว่าโอเคแหละนะถือว่าเจริญก้าวหน้านะถือว่าดีนะครับเอาละต่อไป ดาวเจ้าเรือนปุตตะนะครับบุตรบริวารอ่ะตกหมดนะเนี่ยก็มีอันเดียวที่น่าเป็นห่วงสำหรับชาวราศีตุลที่ที่ผมตรวจดูชะตาลูกค้ามาหลายๆคนนะครับในช่วงนี้ก็ส่วนใหญ่จะเสียหายเรื่องของบุตรหลานบริวารเบาสุดก็ลูกน้อง ปีนเกลียว <laughs> อะไรประมาณนี้แบบทำให้หงุดหงิดไม่เชื่อฟังอะไรประมาณนี้หนักๆก็คือบางคนเลี้ยงน้ำน้องหมาน้องแมวน้องหมาน้องแมวก็เจ็บไข้ได้ป่วยเสียเงินเป็นแสนถ่ายเลือดมั่งทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยนะก็หรือบางครั้งก็เศร้าโศกเสียใจมีการจากไปของน้องหมาน้องแมวสัตว์เลี้ยงอะไรประมาณนี้นะครับนะก็ก็ประมาณนี้รวมทั้งเรื่องของสุขภาพบุตรหลานลูกหลานอะไรอันเนี้ยเกิดค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะครับสำหรับชาวราศีตุลนะก็ ก็ระวังเกี่ยวเรื่องของบุตรบริวารลูกน้องแหละที่จะทำความลำบากอึดอัดใจอะไรประมาณนี้ก็ก็ประมาณนี้นะครับนะอ่ะต่อไปก็ดาวนะครับพระเกตเนาะพระเกตอยู่ในราศีเมถุนเนี่ยเขาเรียกว่าอยู่ในเรือนของสุภะนะชาวราศีตุลเนี่ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในช่วงนี้นะครับ ที่พึ่งของคุณคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะจะทำให้คุณแคล้วคลาด นะถ้าถูกเบียดเบียนในเรื่องของวิญญาณหรือสิ่งที่ชั่วร้ายก็คาถาชินบัญชรคาถายอดพระกันไตรปิฎกนี่ท่องไปเลยนะถ้าถูก ในเรื่องของ เคราะห์กรรมอะไรเงี้ยก็ท่องคาถามหาเมตตาใหญ่ไปนะครับนะแต่ถ้าเกิดอะไรที่มันเกิดเสริมให้เจริญก้าวหน้าพวกเงินพวกอะไรพวกนี้ก็ท่องไปคาถาเงินล้านคาถามหาจักรพรรดิอะไรเนี่ยคุณท่องไปเลยเพราะว่าดาวพระเกตอยู่ในภพสุภะเนี่ยมันแปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยพร้อมที่จะช่วยเหลือประทานพรความสำเร็จคุณลักษณะต่างๆนะดาวเจ้าเรือนพันธุก็เป็นเกษตรในเจ้าที่ช่วยอยู่แล้วนะก็บอกได้เลยว่าชาวราศีตุลเนี่ยช่วงนี้จะสื่อกันในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรได้ดีและและถึงสวดเช้าได้เย็นนะขออะไรก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จสูงก็เป็นเป็นหนึ่งในราศีที่จะประสบผลสำเร็จแล้วดาวตีโกณธาตุลักษณะประมาณนี้เขาเรียกว่าตีโกณ ธาตุลมถึงลัคนาเลยได้ผลไวสวดเช้าได้เย็นเลยนะครับก็ต้องบอกว่าชาวราศีตุลเป็นราศีที่ประสบผลสำเร็จมากนะครับในช่วงของเดือนนี้ผมก็ถือว่าถือว่าโอเคเลยนะครับนะถือว่าโอเคเลยนะเอาละนะก็ นะครับก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับนะที่เออสรุปนิดนึงสรุปนิดนึงนะเดี๋ยวขอสรุปนิดนึงสรุปก็คือผมต้องบอกว่าอ่านดวงมาเนี่ยผมว่าชาวราศีตุลเนี่ยเดือนนี้เป็นเดือนที่แบบ โอกาสมาเยอะๆเลยนะเพราะดาวเจ้าเรือนสุภะมาทับลักษณ์ดาวเจ้าเรือนสุภะอยู่ในเรือนการเงินเนี่ยช่วยเรื่องการเงินการทองตนุลักษณ์ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์โอ้โหนะดาวพระพุธก็อุดมเกณฑ์นะครับเอ่อแล้วก็ดาวพระอาทิตย์เนี่ยดาวเรือนลาภะตอนทับลักษณ์ก็เป็นองค์เกณฑ์อีกโอ้โหเนี่ยองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์เนี่ยโอ้เยอะแยะไปหมดเลยสำหรับชาวราศีตุลก็นั่นแหละประสบผลสำเร็จมากมายเหนือคำบรรยายเลยนะแล้วก็ระวังเรื่องของบุตรหลานแหละบุตรหลานบริวารผู้ใต้บังคับบัญชาแค่นั้นเช็คดีๆตรวจเช็คตรวจทานดีๆก็ก็ชีวิตก็ happy มีความสุขนะครับนะยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยทุกท่านด้วยนะครับนะท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดเลขสามเลขห้าเลขเก้าเพื่อทำให้ YouTube เห็นช่องผมนะก็จะกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งและเกิดท่านใดนะครับนะถูกใจหนักเข้าไปอีกก็นี่เลยครับสนับสนุนรายการของช่องอาจารย์เกตเก้านะครับจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างนี้ก็จะกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งก็ขอให้ทุกท่านเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภระรวยรวยเฮงเฮงปังปังกันทุกท่านนะครับผมเกตเก้าฮินดูทลอดสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
มีลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาถามผมว่าอาจารย์ดวงพิชัยสงครามเนี่ย ดียังไงนะครับก็เอาอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆนะครับดวงพิชัยสงครามให้เรานึกถึงนะครับพ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรที่ดีคือคนที่รักเรามากๆแล้วกันเนาะคอยประคับประคองตอนช่วงที่ดวงเราดีท่านก็คอยเสริมให้ดีขึ้นตอนช่วงที่เราดวงตกก็คอยประคับประคองทำให้ตัวเราเองเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคไปได้โดยปริหารอยู่เนืองๆแต่เราก็ต้องบูชาท่านด้วย
นะครับท่านจะอยู่กับเราตอนที่เราไม่ว่าจะสุขหรือไม่ว่าตอนที่เราจะทุกข์ท่านก็จะอยู่กับเราตลอดให้นึกถึงสภาพอย่างนี้นะฮะแล้วทำครั้งเดียวเนี่ยก็อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเนี่ย มากเลยนะฮะบางคนมีกำลังทรัพย์นะครับแต่ขาดศรัทธาก็ไม่ได้ทำบางคนเนี่ยมีศรัทธามากแต่ก็ขาดกำลังทรัพย์ก็ไม่ได้ทำนะฮะก็มีแต่คนที่มีทั้งกำลังทรัพย์และก็มีศรัทธาถึงจะมีโอกาสได้ทำนะและยิ่งถ้าเป็นสมัยก่อนยิ่งหนักเลยมีทั้งศรัทธามีทั้งกำลังทรัพย์แต่หาคนทำให้ไม่ได้นะครับผมนะ แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับเดี๋ยวขอฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับสำหรับผู้ที่ชอบนะครับ ภาพมงคลเสริมฮวงจุ้ยต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตกแต่งบ้านตกแต่งโรงแรมนะฮะก็สามารถติดต่อมาที่ร้านต้นทองแกลเลอรี่ได้นะครับตามเบอร์นี้เลยนะครับศูนย์ หก สอง เก้า สี่ เจ็ด สี่ สี่ สอง แปดนะครับผมครับสวัสดีครับ